สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 นะครับ 10 เมษาละจะสงกรานต์แล้วนะครับ ปีนี้ตั้งใจว่าจะเดินทางไปเยี่ยมย่าทางศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็เลยมาหาของฝากนะครับ มาหาของฝากที่เราปลูกไว้เองนะครับ อย่างเช่นกล้วยประมาณเนี้ย กล้วยนี่ครับ แต่ก็ยังไม่พอตัดนะ ยังไม่แก่ดีนะครับ เราจะหาเครือที่มันพอจะตัดได้นะครับ เอาไปฝากนะครับ กล้วยไข่ก็ไม่พอจะไม่แก่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาดูนะครับ ไปหาดูของฝากกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 นะครับ พรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ก็ว่าจะเดินทางไปนะครับ จากอำเภอหนองนาคำนะครับ หนองนาคำภูเวียงนะครับ ไปศรีสะเกษอำเภอขุนหาญนะครับ ระยะทางประมาณ 400 กว่ากิโลนะครับ เราก็จะลุกไปแต่เช้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินทางไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้มาหาเก็บของฝากนะครับ มาเก็บกล้วยมะละกอนะครับ ที่พอจะฝากได้นะครับ ตอนนี้มาดูอีกฝั่งนะครับ ตอนนี้แม่บ้านก็มาหาเก็บของเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มะม่วงอยู่ศรีสะเกษก็คงจะเยอะแล้ว เราก็จะไม่เก็บนะครับ เราหาเก็บแต่ต้นกล้วย เก็บกล้วย ตัดเครือกล้วยของฝากมะละกอ กล้วยเนี่ยยังไม่แก่นะครับ ต้นที่ยังไม่แก่ ตัวนี้ก็มะละกอ พริกมะเขือพอจะเก็บได้เราก็เอาไปนะครับ เพื่อจะตำส้มตำมะละกอตอนนี้ได้มะละกอ4ลูก จะสุกแล้วเนี่ย พอดีเลย เก็บไปทั้ง4ลูกนี่แหละ เตรียมพริกมะเขือไปด้วยไปตำส้มตำกิน เผื่อจะเข้าบ้านไม่ได้โรคระบาดเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มาดูกล้วยที่มันพอจะตัดได้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนจะไม่พอตัดแต่ต้นเตี้ยๆเนี่ย ก็น่าจะแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาตัด กล้วยสักเครือสองเครือไปนะครับมะละกอก็ได้แล้ว เหลืองๆจะสุก4ลูกแล้วก็ ลูกดิบๆนะครับอีก 5-6 ลูกก็น่าจะ10ลูกนะครับ ส่วนปลาก็เอาไม่ได้ นะครับปลาในสระก็มีนะครับตัวใหญ่ๆแต่ เอาไม่ได้ไปหาเอาตามตลาดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียม ของฝากก่อนไปเก็บกล้วยก่อนนะครับ